โอ้ พี่น้อง เชอรี่ อุ้ย สวยเนาะจ้ะเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้วนดีเด้จ้ะนี่ นี่พี่น้อง อุ้ย จ้ะ พี่ สีเลยจ้ะ มื้อนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 66 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันกับสาวฝนคือเก่าจ้ะ พาพี่พาน้องลงห้วยลงฮ่องคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาขัวหอยคือเก่าเนาะจ้ะ มาช่วงบ่ายอีกแล้ว ไปจ้า ลุ้นกับสาวฝนสิได้สิหมานหอยอีหยังแน่จ้ะมื้อนี้พี่น้องจ้า ไปกันเลยจ้า จ้า มื้อแรกแหกหมานของสาวฝนได้แล้วจ้า นี่พี่น้อง หอยกาบคือเก่าจ้ะ ลุ้นกันสิพ้อหอยหยังแน่จ้ะ โอ้ มาฝั่งนี้มีหอยเชอรี่จ้ะพี่น้อง เอ้า น้อยโพดจ้ะ เอ้า พี่น้อง มันจะลูกเพิ่น เพราะว่าบ้านสาวฝนคือเป็นหอยน้อยๆ หอยกาบน้อยๆ เนาะ สาวฝนไปขัวทางหน้าจะด้วยเป็นหอยกาบตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ นี่ โอ้ พี่น้อง หอยจูบก็มี สาวฝนว่าง สาวฝนต้องหาเวลามาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งเลยจ้ะ นี่ นี่ตัวนึง มันก็มีพอได้หาจ้ะพี่น้อง คนที่บ่มีเวลาเนาะ สาวฝนยากแฮง เอ้า เขียดจ้ะ จีนาย หมกแซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เชอรี่เต็มดีแฮงจ้ะ ชาวบ้านมาขัวก่อนเนาะ
จ้า
ใส่แบบพอดีผัด บ่ใหญ่เกินไป ผัดแบบบ่ต้องแกะเอาเนื้อนะพี่น้อง ผัดทั้งกาบจ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ อ้วนจ้ะ มันอ้วน นี่ค่ะ โอ้ย เพิ่นอยู่เลิกเนาะ
อยู่ซ้อนกันเลยนะจ๊ะ
นี่ ตัวเล็ก โอ้ย อ้วนดีเด้จ้ะ ฮะ ใส่ มักอยู่ซ้อนๆ กันเนาะ มักอยู่สูงๆ สาวฝนว่าแล้ว มีอีก มีอีก โอ้ สาม หาสูเสียมถือมือกล้องพี่น้อง จูบ จูบเน่า โอ้ย กาบมันมักอยู่สูง โอ้ย เน่า ขนาดเน่าเขายังเป็นซ้อนๆ กันอยู่พี่น้อง
อยู่แบบสั้นๆ ขึ้นไปเลยเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ จ้ะพี่น้อง แม่นบ่ โอ้ย โอ้ย ลูกเพิ่น เพิ่นก็เป็นเสียบๆ แท่งๆ เลิกๆ เลยจ้ะ สาวฝนว่าสาวฝนขัวเลิกเลย เพิ่นยังอยู่เลิกกว่าอีกจ้ะ ถือดูกันด้วย อะไรเนี่ย เชอรี่ โอ้ นี่ดีจ้ะ หอยกาบ สาวฝนขัวเห็นแล้วจ้ะนี่ โอ้ ตัวอ้วนก็มีจ้ะ พี่น้อง ลูกน้อยเพิ่นบ่เอาจ้ะ มันสิมาอยู่สูงเด้อสิพี่น้อง เห็นต่ำเห็นหน่อยจ้ะ ต้องคือบ่ฮะ เห็นบ่ เชอรี่จ้ะพี่น้อง กาบหน่อย นี่สาวฝนต้มกินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง เชอรี่ ช่วงนี้หายากเลยจ้ะแถวบ้าน เพราะว่าเขาเฮ็ดสวนเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
เขาไถถิ่มเบิดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าปีใหม่มา นี่หลายคือเก่าจ้ะ เพิ่นมีขาบ่ตายดอกจ้ะ เพราะเพิ่นออกลูกมาออกเทื่อหนึ่งหลาย เสียให้หยังสิ อ้วนอ้วนพี่น้องจ้ะ เชอรี่จ้ะ อุ้ย เขียด พี่น้อง อุ้ย จ้ะ พี่ สีเลยจ้ะ มื้อนี้ จ้ะพี่น้อง อีกตัวหนึ่งเนาะบัด
นี่จ้า <laughs> สูกเองลืมเองเลยจ้ะพี่น้อง
กบเกลื่อนดีเนาะ เอ้า ลูกเพิ่นให้จ้ะ นี่ จ้ะ หอยจูบ หอยขม จ้ะ โอ้ย ตัวสวยจ้ะพี่น้อง ลูกเพิ่น โอ้ย หน่วยใหญ่พี่น้องจ้าเนาะ จ้ะ นี่หอยจูบพี่น้อง หอยจูบ เต็มดีเลยจ้ะ เอาซับสองตัว ขัวแบบว่าผู้เฒ่าเพิ่นขัวบ่ถึงจ้ะพี่น้อง ขัวแต่หน้าถึงเนาะจ้ะ เน่าบ่ เน่าอีหลี จ้ะ มื้อใดก็ฮ้อนเอาจ้ะพี่น้อง อากาศร้อนอบอ้าวแฮง ปีนี้แล้งคักแฮงจ้ะ ตัวเล็ก พี่น้องเสรี <laughs> นี่อยู่ไกลแฮง จ้ะพี่น้อง กาบ นี่พี่ หมานหอยกาบจ้ะพี่น้อง โอ้ย แต่ว่าสาวฝนนี่คือ โอ้ย แตก คือฮอดป่าแฮงจ้ะพี่น้อง <laughs> อยากไป รอแฟนเพิ่นว่าง หาหยังก็สิหานะจ๊ะพี่น้อง ได้หยังเอาเบิดจ้ะ คนเคยไปป่า หอยจ้ะ หอย โอ้ย ใส่งามๆ สวยๆ โอ้
ตัวใหญ่เลยจ้ะ
นี่จ้ะ ตรงที่สาวฝนไปเห็นไว้จังใหญ่แฮงจ้ะ แต่อยู่ไกล เขตน่าจะรวยจ้ะพี่น้อง จักมื้อสิหาเวลาไปอยู่จ้ะ โอ้ย หอย พี่น้อง สีงามงามจ้า มันอยู่ห่างกันนี่ พี่น้อง บ่ได้อยู่ไกลกันเลยจ้ะ แต่ว่าก็มีเรื่อยๆ จ้ะ จ้ะ ไปอีกเนาะ โอ้ พี่น้อง <laughs> คนขัว สุดท้ายหาบ่พ้อเลยจ้ะ แม่นบ่ โอ้ย หอยจูบ ดีที่เป็นตุ่มดินทรายจ้ะพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่ง สาวฝนเหลือตัวหน่อย ลายสวยๆ นี่จ้ะ ใส่อีกเนาะ <laughs> เออ จ้ะพี่น้องจ้า เปิดไว้หลายหม่องหลาย
เต็มมือเลยจ้ะ
อุ้ย ตัวเพิ่น คันเพิ่นหนาๆ กว่านี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าสุดยอดจ้ะ มันๆ โอ้ย เชอรี่ หอยจูบจ้ะ อยู่สูงเลยจ้ะพี่น้อง ครับ ช่วงนี้หน้านี้ชาวบ้านมันสิเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะ มันฮ้อนเอา เพิ่นสิงมหอยจ้ะพี่น้อง สาวฝนบ่ทันได้งมอยู่ โอ้ พี่น้อง เชอรี่ อุ้ย สวยเนาะจ้ะเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้วนดีเด้จ้ะนี่ ให้ยากจังซี่ ฮะ ไปอีกแล้ว โอ้ย คันสิเอาเขียดพี่น้อง มันเหลืออยู่จ้ะเขียดนี่ สักคนหนึ่งก่อน โอ้ย แตก นี่ เขียดอีกแล้วจ้ะ อุ้ย เขียดทราย เขียดมูนจ้ะพี่น้อง ภาษาไทยเขาเอิ้นเขียดหยัง สาวฝนก็บ่ฮู้ โอ้ โอ้ย พ่อแม่หอยจูบเพิ่งพ้อเด้อ ขวดสาวฝนนี่ สูบอยู่บ้าน บ้านพ่อเสืออยู่หน่วยใหญ่ จ้ะพี่น้อง เป็นตัวน้อย ค่ะ เห็นไหม จ้ะพี่น้อง เชอรี่ ใส่หน้า เห็นบ่ ตัวน้อยๆ น้อยแฮงจ้ะ จ้ะ สาวฝนสิออมเชอรี่ อ้วนเป็นอ้วนเลยจ้ะ อ้วนๆ นี่ไข่อยู่เลยพี่น้อง อ๋อ เบิ่งพี่น้องจ้ะ เขียดใส่เอาอยู่จ้ะ เขียดไปอีกแล้ว โอ้ย จับเลยพ่อหมดเลยจ้ะพี่น้อง เอาทันทุกตัว สองกาบ จ้ะ อุ้ย นี่ใส่พอดี ผัดเบิดหน่วยจ้ะพี่น้อง เบิดเปลือก หอยจูบหอยขม นี่อีกจ้ะ นี่ เอาพี่น้อง ไปเลย หอยจูบ จ้ะ จ้ะ มันจะใส่แบบกำลังผัดจ้ะ ใส่น้อยๆ เชอรี่ เชอรี่ อุ้ย หน่วยน้อยๆ เต็มจุ่มบุ่มเลย หอยจูบ จ้า สาวฝนสิพามาสรุปยอดหอยจ้ะพี่น้อง ใช้เวลาแป๊บเดียวอีกแล้วจ้า เต็มตานะจ้ะ ถือว่าหมานสุดยอดคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่หลักๆก็เป็นหอยกาบอะจ้ะ หอยจูบหอยขมก็ได้ถ้วยน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง หอยเชอรี่ก็ได้บ่หลายจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดนี่ด้วยจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะพี่น้อง ถ้าลุ้นในคลิปต่อไป ว่าสิเป็นการหาอยู่หากินแบบใดพี่ให้น้องเบิ่งอีกจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีจ้า